เขาจริงใจ ทุกทีข้ามองไม่ขอจงได้ไปพร้อมควันเทียนวันคืนหดหายขอจงย้ายไปกับปีเดือนความทุกข์ในใจแปดเปื้อนขอจงเลื่อนอย่าจำฟังใจเด้อความมองใหม่ในใจหดหูความมองใหม่ในใจหดหูขออย่าได้คำขู่เสียงล่อและลวงเสียงทักทวงคำว่าชัยโยอย่าหามาควันหูซอยปิดบังไว้คุณทำได้แย่งทางไปคุงเข็นแสงสองปุ่งผ้าขาเหินจะเดินหนี้ความเศร้าตรมทิ้งความระบมไว้กับดอกไม้กินทูบความเทียนลอยไปขอจงได้ลืมสิ่งมัวมอง ตาจะได้หลับตาเบื่อเสียงคนว่าข้าเป็นนางรองขอจงเพ่งเล็งจ้องมองอย่าให้มองข้าขอหวานหวานประหารนี้ความจนให้หักสุดใจขอมอบไปเพิ่นบ่อยากฟังเสียงคนผู้เอิญว่าขวัญเอ่ยบัดแต่งงานเอ้ยแก็บแต่นาพลาเป็นคนแพ้ขาดแฟนเลี้ยวแล่เลยนอนคุมเลยนอนคู่
เอาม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 าเอาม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 าแล้วนะกำลังเสือโครงไก่ไก่เฮาสินำไปส่งไก่ไก่เฮาสินำไปส่งกำลังเสือโครงยาบำรุงร่างกายเป็นยาสามัญประจำบ้านเชิญเลยทุกท่านมาซื้อหากันไปกินข้าวบ่แซ่บและนอนบ่หลับรับรองเด้อครับว่าเจ้าสิถึกใจกินเสือโครงแล้วเจ้าสิสำบายกินเสือโครงแล้วเจ้าสิสำบายสุขภาพร่างกายสิเข้มแข็งเร็วพลัน
ให้เฮา โฮมกันไว้ คือข้าวเหนียวปั้นแกนแกน อย่าสิผุขุยย้วยคือน้ำถูกข้าวเหนียวเด้อ
มาเด้อทานมาเอาไปกินขวดบ่หน่อยบ่ใหญ่มาเด้อทานมาเอาไปกินขวดบ่หน่อยบ่ใหญ่กำลังเงินซื้อได้
ครับสวัสดีครับคุณผู้ฟังแฟนเพลงแฟนรายการนะครับที่รักที่เคารพที่คิดฮอดที่คิดถึงทุกสมาคมทุกชมรมทุกเสียงทุกสายนะครับแฟนเพลงหน้าไมค์แฟนเพลงหลังไมค์แฟนเพลง ณพลังเงียบและผู้ที่ตั้งใจเงียบเงียบ
ขายให้บ่แพงสลากสีแดงเลือดหมูดูกันง่ายมีราคาติดไว้พร้อมเลขทะเบียนกำกับมา ราคาขวดละยี่สิบห้าบาทมีขายในท้องตลาดแช่เย็นๆเอาไว้ กำลังเสือโคร่งคือชื่อสมุนไพร กำลังเสือโคร่งคือชื่อสมุนไพร ผสมเอาไว้กับมากระทืบโรง ในขวดนี้มีกำลังงัวทะเลิงและพญาช้างดำกับหญ้าแห้วหมู อีกหนึ่งตัวที่สำคัญกว่าหมู อีกหนึ่งตัวที่สำคัญกว่าหมูสี่กระซิบข้างหู คือดูไม่รู้ลม คือดูไม่รู้ลม
ครับได้เวล่ำเวลาเนาะพบพ้อกันคือเก่าครับจานบุญมาคนบ่ยันเฒ่านำเสียงเพลงนำเสียงลำ นะครับนำเสียงลิเกขั้นพี่น้องขอมาเนาะ <laughs> มาเปิดให้ได้ฟังในรายการเพลงดังพลังเสือโคร่งนะครับซึ่งได้รับการสนับสนุนจากบริษัทภาคอีสานพืชผลนะเจ้าของยาบำรุงร่างกายกำลังเสือโคร่งยาสามัญประจำบ้านนะครับผลิตขึ้นมาจากสมุนไพรไทยนะฮะบ่ว่าสิเป็นกำลังเสือโคร่งพญาช้างดำกำลังงัวเถลิงมากระทืบโล่งโดโบลูลมยาแหวหมูซึ่งเป็นนะยาตำรับตำราของโบราณโบราณ นะครับที่ได้รับการจดทะเบียนนะเลขที่ จี ซี ซี เจ็ด ทับห้าสี่นะครับบ่มีแอลกอฮอล์เด้อนะครับเป็นส่วนผสมนะอยากได้ไปหาเอาทางหน้านะครับในยาขวดนี้บ่มีแอลกอฮอล์ครับพระเถรเณรชีสมณะผู้ทรงศีลดื่มได้รับประทานได้ นะยกเว้นสตรีมีครรภ์นะฮะและเด็กทารกไม่ควรรับประทานเนาะขวดละยี่สิบห้าบาทมีวางขายตามร้านค้าร้านขายทั่วไปครับสนจิตสนใจอยากเสียได้นะไปไว้ไส้นะครับหรือไปไว้ค้าไว้ขายครับ ในร้านค้าของเฮากะตาแลบแก็บมาที่เบอร์โทรศัพท์ของทางบริษัทไพศาลพืชผลครับศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง หก ห้า สี่ เจ็ดบริษัทไพศาลพืชผลครับนะยินดีให้บริการพี่น้องส่งถึงหม่องเสิงบอนนะฮะมีทีมงานนะส่งกันอยู่ทั่วประเทศเลยทีเดียวมีสถานีวิทยุนะครับที่มีดีเจนักจัดรายการนะครับหลายพื้นที่นะบ่ต่ำกว่าแปดสิบสถานีนะครับทั่วภาคอีสานเห็นบ่ครับยาบำรุงร่างกายกำลังเสือโคร่งขันบ่มีสรรพคุณอีหลีนะครับบ่สามารถอยู่ได้ปานนี้ดอกครับและก็บ่สามารถสิมีสถานีวิทยุนะกระจายเสียงนะครับได้มากมายถึงขนาดนี้เนาะช่วงนี้ครับอาจารย์มาคนบ่ยันเฒ่าเว้ากับพี่กับน้องอยู่ทางสถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม เก้า นะ เก้า สิบเก้า นะครับมันหลายคืนหลายเก้าครับเก้าสิบสี่ก็มีเก้าสิบเจ็ดก็มี เก้าสิบห้าก็มี เก้าสิบเก้าจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับ นะคลื่นธงหนองหางเรดิโอได้พี่น้องเด้อออกอากาศอยู่ทาง นะอำเภอค้อวังจังหวัดยโสธรครับบริหารงานโดยครูพินถิ่นอีสานพร้อมกับทีมงานคุณภาพของครูพินเนาะพอแล่ไล่ลองพอพิมพ์เลี่ยล่าพอแนวแควโว นะฮะเลยกะบ่าวคนเดียวอยู่นี่ครับบ่าวเลื่อนล่มคนเกือบรอนะครับเบิ่งแย่งพี่น้องอยู่ในโซน นะอำเภอค้อวังจังหวัดยโสธร นะครับอำเภอราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษอำเภอย่างชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษอำเภอเมืองจันทร์จังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่น้องทางราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษ นะครับก็สามารถโทรศัพท์นะมาหาดีเจนักจัดรายการทีมงานของครูพินได้หรือโทรหาพ่อใหญ่ครู่เฮาก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด สอง หก เจ็ด ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สอง หก เจ็ด ศูนย์ เจ็ด เจ็ด รับรองพี่น้องบ่ผิดหวังนะครับยุคยาของเฮามีอยู่นี้ มารวยมาร์เก็ตติ้งอำเภอค้อวัง กาแฟรักเสมอคอฟฟี่กาแฟที่เหนือกาแฟทำไมถึงบอกว่าเหนือกาแฟ เพราะว่าเกณฑ์เป็นกาแฟที่บ่มีแอลมันบ่มีดอกแอลกอฮอล์เป็นกาแฟที่บ่มีน้ำตาลสันตัวโอ้ยเจ้าก็ได้สิดวงใส่กันกับเสือโคร่งเนาะมาอยู่น้ำกัน <laughs> นะครับกาแฟรักเสมอคอฟฟี่กาแฟที่เหนือกาแฟเป็นกาแฟที่บ่มีน้ำตาลครับมันหวานน้ำหยังกันจานบุญมากันบ่มีน้ำตาลมันหวานน้ำยาหวานและก็บ่มีคอเลสเตอรอลบ่มีไขมันและมันมันน้ำหยังและกาแฟรักเสมอคอฟฟี่มันมันน้ำน้ำมันรำเขามันหอมน้ำหยังจานมากคือหอมกระดอกกระเดียแท้ก็เจ้าส่งอยู่หลังครัวพุ่นหอมออกไปฮอดถนนพุ่นคนขี่ จักรยานผ่านหน้าจอดจึกโลดหอมกาแฟมาแต่เฮือนนี่ล่ะไปจอบเบิ่งก่อนหน้าว่าซั่น <laughs> หอมด้วยกาแฟอาราบิก้านะครับคั่วคั่ว สดสดนะครับบด จากโรงงานส่งตรงถึงนะฮะผู้บริโภคนะครับซุมือซุมือนะบ่มีของเก่าครับของเฮาผลิตบ่ทันอยู่แล้วเอาอยากได้ก็โทรมากันแล้วกันครับคุณสุภาพสตรีมีปัญหาเรื่อง นะฮะความเป็นสุภาพสตรีครับระบบภายในของพี่น้องมันบ่ดีปานใดนะครับเกี่ยวกับเลือดกับลมหอดย่ำมันมามันบ่มานะครับคันมันมาแต่ละที่ก็เอาโล่งขาสัตว์มานำนะฮะเอา อีหยังล่ะนะครับเอาตีนสร้างมาพร้อมเหยียบน่วมไปเบิดโตว่าซั่นว่า อืมมากะมากะปิดกะปล่อยมาดำดำมาค่ำค่ำมีลังเถือโอ้ยนะครับเกิดความบ่มั่นใจ ขั้นเป็นจังสั้นครับพี่น้องฝากไว้เด้อยาสตรีตราคอมพิวเตอร์นะครับผลิตขึ้นมาจากรากสามสิบกาวเครือขาวหวานซักบลูกและสมุนไพรหลายๆตัวอยู่ในหันเนาะเอาไผอยากโทรศัพท์เข้ามาเป็นแรงใจกับจารย์บุญมาในช่วงนี้นะครับพี่น้องสามารถโทรศัพท์เข้ามาได้ นะขณะนี้เวลา เก้านาฬิกายี่สิบสามนาทีแล้วอยากฟังเพลงหยัง คันบ่มีแนวฟังจานมาสิเปิดนะครับก่อนลำนี่ฟังซะก่อนเนาะนะฮะหาฟังยากว่าซั่นวะ อ่าก่อนลำชุดของราชินีลำเพลินกับพิมพ์ใจเพชรพลานชัยซุมื้อนี้ก็ยังรับการรับงานคือเก่าอยู่เด้อว่าซั่นนะครับพิมพ์ใจเพชรพลานชัยของเฮาเป็นลำลำชุดมั้งครับชุดนี้ลำคู่กับไอ้หนุ่มเสียงฮิตสาธิตทองจันทร์เนาะไปฟังจากสองงานเพลงให้จานมาเศร้าไม่ให้กินกาแฟรักเสมอคอฟฟี่อีกจัก นะฮะแก้วสองแก้วก็เนาะนะครับนะเมื่อนี้มีการบันทึก คลิปวิดีโอนะครับเพื่อไปลงใน นะคลิปเลี้ยวแน่ไปลงใน YouTube แน่ไปลงใน Facebook นะครับผู้ใดอยากเป็นหมู่กับจารย์บุญมากะ ค้นหาใน Facebook เด้อพิมพ์คำว่าออ่างครับใส่จุดไปจุดหนึ่ง แล้วก็พิมพ์คำว่าบุญมาครับ แล้วก็เว้นวรรคเว้นวรรคแล้วก็พิมพ์ตัวสอเสือสระอุ ต่อเต้าสระอะข้อคุ้ยสระอานอหนูนะครับอ่านว่าสุตะคานสิได้เป็นหมู่เป็นพวกกันสิได้เห็น Facebook ของจารย์บุญมาเนาะนะหน้าเทาๆเนี่ยแหละครับหัวหยองๆตาเลียกๆเขียวแม่งๆนะครับ ดังแมบๆโอ้ยขี้ไล่ไปเวิดเอาโลดเนาะแต่ว่ากับมักมวนดอกว่าเอาไปฟังเพลงฟังล่ำกันครับจักสองสามผลงานก็เนาะแล้วจังมาพักเบรกซ้อมแห้งฟังสิ่งที่เป็นประโยชน์น่าสนใจจากทางรายการของเฮาแป๊บหนึ่งครับคุณฟังครับเชิญครับ กาแฟรักเสมอคอฟฟี่กาแฟที่เหนือกาแฟครับ จุ๊บจากบาทก่อน
อันนี้เคยประสานตาอายคืนเดือนหงายปากกระจางตาของนางและอายประสานเข้าใส่กัน ตั้งแต่นั้นมันกวนปันในอุรา ถึงไม่นอนหลับตายังเกี่ยวฝันถึงอาย มีความหมายในตาเจ้าคืนที่ห้องมองกันเป็นสะบันบ่หู สวย จากรักหลอกหรือลวงนำมาทวงอยู่สู่มือ คือตาอายที่ส่องบ่วาง เอ้ย นา ตามองตาพาอุราไว้วัน ตามองกันทำให้ฉันละเมอ จ้องมองกันทำให้ฉันรักเธอไม่รู้แล้วเออว่าในตาเธอมีอะไรทำให้ใจฉันผวาเมื่อสบตาฉันจนงง เหมือนดังตานั้นมีคว มประสงค์บอกเจตจำนงว่าตานั้นคงไม่ผิดบัง ตามองไปทำให้ใจรู้ว่า ทุกเวลาอยากสบตาเขาจัง มองที่ไรเหมือนดังโดนจังงังมันโดนพลังจากสองดวงตาเธอให้ละเมอทุกเวลาเป็นปริศนาไม่รู้ว่าอาย สบตากันมันต้องมีความหมายรักแท้รักใครให้หัวใจปั่นเปือน ตามองไปพาอุราวานคือ ใครจะฝืนถูกรักเกินปีเดือน ยิ่งนั้นวันรักก็ยังมาเตือนนับวันนับเดือนรักคอยเลื่อนเข้ามาเพราะว่าตาเป็นสะพานเป็นสื่อสารของหัวใจ สบตากันเหมือนน้ำมันมาราดไฟ มันร้อนรนแทบจะทนไม่ไหว สบตาที่ไรหัวใจวุ่นวายหมายมาคาหรือมาหากันแน่ หมายมาคาหรือมาหากันแน่พ่อมองเห็นแก่นแท้ในเล่เหลี่ยมตา จันแจ่มฟ้ายังมีเมฆมาบังภาษายังตาคนสิบ่มีแนวเปื้อนเลือนล่างได้เอาใจออกห่างปล่อยให้ตาน้องข้างบ่มาจ้องลำแยง เห็นชัดแจ้งว่าอายบ่จริงใจไปขมองสาวใดบ่อะไรตาน้อง เคยมองจ้องกันทุกเมื่อแทบไม่น่าเชื่อว่าเขาจะเมิน เขามองผ่านทำให้เราไว้เขินเขาไม่เผชิญสายตาจริงใจ ถึงรู้ดีว่าตาพี่พี่คาดมองแล้วบางอาจเป็นเพชรฆาตร่ำไป น้ำตาร่วงจากดวงตาหยดไหลทำไมทำไมจึงฆ่าใจด้วยตา อยากเอาเข็มทิ่มตาให้บอดจะได้ไม่สอดส่องเหมือนเป็นมา หมอดสนิทจะไม่คิดมุสา เอาเข็มเย็บตาให้ติดกันทันใด ใจตายด่างตาพิการสองหน่วยใจตายด่างตาพิการสองหน่วยเลี้ยวไปใส่อีกด้วยบ่เป็นมือคำแรมเอาให้แค้มตาพิฆาตทั้งสองบ่ให้มองสาวใดจังสิสมใจน้อง
ครับจบเพลงนี้เฮาสิพักเบรกกันนิดนึงนะครับนะครับ ทางวิดีโอด้วยนะพักเบรกนะครับ
เพียงครั้งเดียวที่เจอกัน เก็บไปฝันถึงเธออยู่เสมอ
เมตตาและสงสารเธอ
ซื่อจนเซ่อจนน้ำตาตกใน มองเห็นเธอเศร้ากาสะลือสะลึม
ทนดูอยู่ไม่ไหว
ทุกวันเธอเศร้า
มองไม่
เธอเศร้าเสียใจจนนั่งเมื่อตาลอย ภาพพจน์หลอกลอนยามนอนคงอาวรณ์
หัวใจอยู่ไม่น้อย คนไกล อย่างพี่ยังคอย
เป็นห่วงน้องคอยยังคอยเช็ดน้ำตา ยังคอยท่าเจ้าสิเสียความสาวอายบ่ได้เปิดใจอายยังหมายฮักเจ้า ฮักเจ้าให้เศร้ากลุ้ม
อย่ามอง ลูกอยู่ท้องอายเป็นพ่อมันเองอย่าเกรงคนนินทาเช็ดน้ำตาสาน้อง
ที่มองเห็นเธอโศกา
มาครับผลงาน
แม้ข้าวปลาน้องก็ไม่ยอมกิน คงคิดเรื่องผ่านมา
เช็ดน้ำตาเจ้าเถิดอยู่พิน ผิดเป็นครูเตือนใจ
จำไว้
ที่หลังอย่าดิ้น อย่ามัวน้ำตาไหลริน
คนรักยุพิน
ก็คือพี่นี่ไง พี่มันหัวใจขี้แยเป็นผู้แพ้มันอ่อนหัวใจ
ช่างเถิดเสียแล้วเสียไป
แก้มน้องเขาลมเขาลูบลงอารมณ์ชั่ววูบพี่จะจูบซ้ำรอย
พี่ผมด้อย
เป็นหนุ่มคือเก่าเด้
หยุดน้ำตาเถิดน้อง
เถิดน้องมันสิเปื้อนสุมปาง บุญขาดสร้างบ่ได้ห่วมกับเขาเอาน้ำตาเป็นของบ่จองเขาคืนใด
คิดทำไมคิดไป
เปล่าประโยชน์อย่าไปโทษตัวเองเลยเธอจ้า
ลืมเสียเถิดความ
หลังครั้งผ่านมา
เช็ดน้ำตาเถิด
น้องอย่ามองมัวคิดสั้นคิดหลอนย้อนหลังกลับ จะอาภัพอนาคตจะดับสูญ
เอาน้ำตาแก้ปัญหา
ไม่สมดุล อย่าว้าวุ่นเรื่องคนอื่นยิ่งกว่าตัว
ยิ่งคิดยิ่งเหงาไม่เอาหน้า ทุกชีวาต้องทุกข์
จบไม่พ้น
สุขทุกข์คู่
กับโลกของตน
จงตั้งตน
ตั้งตัวเช็ดน้ำตา
เศร้าสาลาน้ำตาราคาแพงให้มันแห้งจากเทือก
กลับมายิ้มระเรือ
เป็นแฟนได้
รักกัน
อายตัวนั้นหักเจ้ายามจริงใจอย่าไปหวนความหลัง
นั่งงอรอกมือไว้
ม่วนหลายครับพี่น้องครับสำหรับผลงานก่อนล่ำก่อนนี้ คิดพ่อข้าวเป็นบ่าวสำน้อย ครับช่วงนี้ก็พักเบรกกันไปสักนิดเนาะสำหรับการบันทึกเทปวิดีโอเป็นคลิปว่าสิไปลงคลิปเลี้ยวน้ำครับไปลงคลิปเลี้ยวน้ำให้พี่น้องได้ฟังน้ำกันทาง นะฮะ จอโทรศัพท์มือถือเนาะอ่ะขอบคุณครับทุกท่านนะครับหาคลิปเลี้ยวบ่ถึงบ่เป็นหยังสิไปลง ยูทูบ เอาไว้ดอกครับช่องบุญมา แชนแนล ขอบคุณครับทุกการติดตามนะครับนี่เป็นการจัดรายการสดๆแล้วบันทึกเทปวิดีโอเอาไว้ครับให้พี่น้องได้ฟังน้ำกันให้ลูกหลานได้เบิ่งในอนาคตนะครับ